สวัสดีครับ ตอนนี้เข้ามาสู่ KaoGamer Studio นะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการ เริ่มเล่นนะครับ เริ่มเล่นของชาว PC ว่าต้องทำยังไงบ้าง เมื่อได้ตังค์มาแล้วนะครับ สำหรับในตัวผมนะสำหรับที่ผมคิดนะ ใครจะไม่ทำตามก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นการแนะนำไปว่า ต้องทำอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ โอเค เอาละต้องเอาโทรศัพท์โทรหารถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ mechanic โทรหา หลังที่3มั้ง
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
นี่เปล่า ไม่ใช่ฮะ หาคันนี้มาก็ได้
I'll bring it to you. I'll get back to it then.
เอาละครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรถจะมาละแป๊บหนึ่งนะครับ รอรถมาก่อน แน่ๆรถมาแล้ว นี่นะครับ นี่คือรถโดมินิกคอเลโต้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ถ้าสมมุติคนที่เริ่มใหม่นะครับ คนที่เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่ตั้งแต่ เริ่มเข้า GTA แรกๆเลยนะครับ ตังค์ที่คุณได้มาคุณต้องทำอะไรบ้าง 1 คุณจะต้องซื้ออาวุธนะครับนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอาวุธของคนที่แบบมาใหม่ๆ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกก็ที่คุณจะมีก็คือ นี่นะครับ นี่นะครับ ปืน AP Pistol นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปืนอันนี้อีกอันหนึ่ง SMG หรือไม่ก็ Micro SMG นะครับ 2 อัน แล้วก็มีลูกซองอีก1อันนะ ไอ้พวกนี้ต้องค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยนะครับนะ เนี่ยอย่างพวกนี้ต้องค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยแล้วก็สิ่งที่ PC จะได้เลยก็คือนี่นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ได้ แล้วก็ค้อนกับอันนี้นะครับ แล้วก็มีนี่ นี่อันนี้ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ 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 นะครับ แล้วก็มีอันนี้อัน flare gun ส่วนอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องเป็น gen เก่าย้ายมา gen ใหม่นะครับ ถึงจะมี โอเค แล้วก็ต่อไป
See you again.
ถ้าเรามีระเบิด พยายามซื้อระเบิดเก็บไว้นะครับ ซื้อมาระเบิดเก็บตุนไว้เยอะ นะครับ
Enjoy, my friend.
ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรอีก นะครับ เอาละสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ซื้อคอนโดนะครับ ซื้อคอนโดเราไปเลือกเลย นะ ตอนนี้เราจะเหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่เราต้องซื้อคอนโดให้ได้ก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อคอนโด คอนโดอันไหนดี เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เอาที่อันนี้ก็ได้ครับ The Nesty นี่วิวนี่นะครับ เราจะซื้ออันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะ หรือไม่เราเข้าไปที่ High End นะครับ High End นี่คือระดับสูงนะครับ เราเลือกซื้อที่มันถูกๆที่สุดอะเพื่อให้เราเหลือตังค์ไว้สำหรับซื้อคุรามะก็ได้ แต่ว่าจะได้ตังค์พอหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ นี่นะครับ ซื้ออันไหนก็ได้ที่มันมีรถ10คันนะครับ ก็ซื้อเข้าไปเนี่ยซื้ออันนี้ก็ได้270,000นี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วซื้อเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะต้องซื้อต่อไปก็คือ หลังจากผ่านไฮที่1นะครับไฮที่1เราก็ต้องซื้อ รถนี้ นี่ San Andreas เราต้องผ่านไฮ1ก่อนนะ สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือนี่ ตัวนี้ คุรามะ คารินคุรามะอาโมเลตนะครับ คือรถหุ้มเกราะว่าง่ายๆแหละ ซื้อเสร็จปุ๊บก็ใช้ได้ทุก mission นะครับ พยายามอย่าลงรถถ้าอันไหนศัตรูเยอะๆ ไปกัน4คนนะครับ โอเคนะ คือทุกอย่างครบนะ แค่นี้คุณก็ผ่านไฮสบายๆแล้ว แต่ว่าถ้าจะเล่นไฮ10ล้านจริงๆ คุณก็ต้องมี guideline คุณก็ต้องมีบทเรียนจากการเล่นหลายๆรอบนะครับ ไม่ใช่เล่นรอบเดียวแล้วผ่านเลย คงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีการผ่านตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้าง และอีกอย่างฝีมือลูกทีมของคุณต้องเก่งจริงๆนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงๆ มีหวัง จบ ครับผมจบ
ฮัลโหลครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณออส
ครับคุณเก้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่อง10 ล้านเลยครับไม่ตายเลยครับเนี่ย
ใช่ครับเล่น10ล้านคือมันต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยกับลูกทีมอ่ะ คือลูกทีมต้องเก่งทุกคนน่ะไม่ใช่แค่แบบว่าเอาแบบคนไม่เก่งมาไว้ในเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะพลาดได้ครับ
ตอนนี้ผมกำลังนั่งเดี๋ยวจะรอรุ่นน้องเพื่อสอนน้องมันทำไอ้นี่ครับรีชุด
อ๋อโอเค
อยู่ครับ
ถ้าสมมุติว่า <coughs> ไม่ได้จริงๆแล้วเดี๋ยว ลองซ้อมๆเดี๋ยวผมพยายามจะทำคลิป guideline ไว้ให้สักนิดนึงเพราะว่าบางทีมันบางอย่างมันก็สามารถ ปรับเปลี่ยนอะไรได้หลายๆอย่างนะครับไม่จำเป็นจะต้องเสมอภาคไปตลอด ไว้เดี๋ยวผม
คือมันมีนี่อันหนึ่งนะครับไอ้ที่ผมลองทำดูอะเป็นไอ้อะไรนะชุดเอาชุด Unity มาใส่แล้วก็ให้หัวหน้าครูเลือกเป็น Player Save
ใช่ครับ
Outfit นะครับแล้วก็เอา Unity เข้าไป
ทุกครั้งก็ต้องเป็นอย่างนั้นหมดครับเพราะไม่งั้นเราจะมีโอกาส โดนยิงง่ายๆ
ตายสูงมาก ได้ครับ
ก็ของผมต้อง save outfit ตลอดอ่ะ
ตอนนี้ Unity ผมใช้
คือต้องใส่ชุดเกราะทุกคน
ตอนนี้ผมมี Unity ใส่ข้างนอกแล้ว
อ๋อใช่ต้องใส่ข้างนอก พยายาม save outfit ไว้ก็ได้ง่ายดี โอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกผู้ชมไว้ก็คือ คุณจะต้องใส่ outfit player ไว้นะครับ คือไอชุดที่ผมใส่เนี่ยไอชุดเนี้ย ถ้าได้ชุดนี้มาแล้วก็ถือว่าโอ้สบายใจ ใส่หมวกกันน็อกก็ได้ยิ่งดี แล้วก็ซื้อเกราะตุนๆเข้าไว้
Hey there.
ชุดเราก็คือ ตัวไหนวะมี Technical Stealth ก็มีนี่ครับ อันนี้ แล้วก็เป็น Heavy Combat นะครับ Heavy Combat ก็ได้ มันก็ได้รอๆหน่อยนะครับ Heavy Combat นี่ Heavy Combat นะครับ ก็จะทำให้ชุดนี้เป็นชุดที่แบบ อลังการงานสร้าง โดนฆ่าไม่ตาย แต่ว่าถ้าโดนยำมากๆก็ตายเหมือนกัน
โอ้โหโดนยิงตายทุกครั้งเลย
เอาละครับ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ นะครับผม ไว้เจอกันนะครับใน guideline สำหรับ Grand Theft Auto 5 นะครับ โหมดออนไลน์ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย